สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็กลับมาเข้านะครับต่อต่อเนื่องติดติดต่อต่อนะครั้งก่อนก็แปดสี่แล้วก็มาที่ในเก้าหนึ่งนะครับเป็นสูตรสองหกห้านะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสามสูตรนะครับสูตรสอง หนึ่ง สอง สองและก็สูตรสอง หก ห้านะครับในงวดที่แล้วสรุปให้ไปไม่เข้าเนาะเอองวดก่อนเข้าตรงๆแล้วก็เข้าสามตัวนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปเนาะอ่านะฮะก็ท่านไหนที่นะครับที่อยากจะเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะมาดูในสามสูตรเลยมาดูในสูตรนี้ก่อนนะครับเป็นสูตรสอง หก ห้านะครับในสูตรนี้นะฮะก็ผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม หนึ่ง สาม หนึ่งนะฮะแล้วก็หนึ่ง เก้านะครับเนาะอ่ะก็มานะครับในที่ในเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะอ่ะงวดก่อนมาตรงๆนะฮะแล้วก็มาในที่ในตัวกลับนะครับในงวดล่าสุดนะก็ยังมาบนนะครับเนาะต่อเนื่องนะฮะมาติดติดต่อต่อนะครับถึงจะไม่เข้านะครับมันก็ยังมาเลขเด่นอยู่ในงวดนี้นะครับสามนะลงงวดแรกเข้านะฮะถ้าย้อนหลังไปก็สี่ ห้า หกงวดนะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดนะครับสลับใน งวดนะครับอันนี้วันที่สองวันที่สองแล้วก็วันพุธที่สี่ สี่นะฮะสี่จะได้เลขไหนนะฮะมิถุนานะครับมาดูขั้นตอนนะครับของในสูตรนี้กันนะฮะเราก็จะเอาผลเนาะในงวดที่แล้วนะครับมาทั้งหมดหกตัวนะครับก็จะเป็นที่ในสาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้าเนาะอืมสาม หนึ่ง หนึ่ง สามนี่ไม่อ่าไม่ได้ไปออกหวยไทยนะมาออกหวยลาวนะครับเนาะห้าสองก็ออกเหมือนหวยลาวเนาะหวยไทยนะฮะอาหารในที่ในหลักสิบเราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักพันคูณสองนะครับแล้วก็หลักสิบนี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะสาม สองเป็นหก หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับจับบวกกันนะครับหนึ่งบวกกันกับเก้าเป็นศูนย์นะตรงนี้ก็เป็นหก นะครับสูตรจะเพิ่มแต้มนะครับหกไปก็เพิ่มไปก็จะเป็นเจ็ดนะครับส่วนในที่หลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักหมื่นคูณเก้านะครับหลักร้อยคูณสองแล้วก็หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับเนาะอ่ะสาม สามคูณแปด สาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะฮะ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม หนึ่ง สองได้สองนะครับหนึ่ง สามได้สาม นะครับเนาะก็จะเป็นในที่ใน นะครับสามบวกกับสามเป็นหกนะหกบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์เหลือสองตัวเดียวนะครับก็จะ เพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับสองเพิ่มไปเป็นสามลดมาสองแต้มก็จะได้ในที่ในหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับในสูตรนี้นะครับก็จับสองตัวนะฮะก็จะเป็น ในที่ หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองแล้วก็หก สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองแล้วก็เจ็ด สามนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะจะเข้าเป็นงวดที่สามงวดติดไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะฮะสำหรับในล่าสุดนะครับสูตรนี้สูตรสอง หก ห้านะครับในงวดของวันที่สี่ มิถุนายนนะฮะอ่ะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ขอให้เข้าเป็นสามงวดติดๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะไปดูนะครับในสูตร สอง หนึ่งนะฮะสอง หนึ่งแล้วก็สอง สองนะครับ อืม ก็สูตรสอง หนึ่งนี่เว้นไม่เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดเลยเนาะอืมห้างวดไม่เข้าถึงจะไม่เข้านะฮะก็ ยังมีเลขเด่นไหมเนี่ยอืมงวดนี้ไม่มานะปกติมันต้องมาสักตัวนะฮะเป็นสาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้าเนาะ ปกติมันจะมาสักตัวนะสามตัวมาหนึ่งตัวนี่ไม่มีเลยนะครับเนาะอืมก็ หลุดนะฮะในตรงนี้ ส่วนในที่ ในสูตรสอง สอง งวดที่แล้วมันก็ชนห้า หกเนาะ ชนกันสองตัวนะแต่ก็ไม่มานะครับเนาะอันนี้ก็ สูตรสอง สอง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับ อันนี้ก็อ่ะก็อันนี้ก็ยังมาอยู่เนาะอืม งวดก่อนก็สี่ ห้าอันนี้สาม นะมาดูสองสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะส่วนในสูตรสอง หนึ่งกันก่อนเลยนะฮะมาดูในสูตรสอง หนึ่ง เอาผลในงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นในที่ สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับสูตรสอง หนึ่งนะฮะเราก็จะนำนะครับหาหลักสิบเราจะนำนะครับในที่หลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักสิบคูณสองนะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยสอง นะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับหนึ่ง สองได้สองนะครับเก้า เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับจับบวกกันสองบวกกันกับแปดเป็นศูนย์นะฮะตรงนี้ก็จะเหลือสามแนวเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่นะฮะสามกับสี่ในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะฮะหลักเดียวเลยนะฮะเจ็ด สาม เก้าเป็นที่สิบเจ็ด ก็นำเจ็ดตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้มหนึ่งแต้ม เป็นแปดนะครับลดแต้มมาสองแต้มเป็นหกแล้วก็ห้านะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งนะฮะในหลักสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในสามกับสี่ หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในห้า หก เจ็ด แปดนะเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเนาะอืม ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตรสอง สองนะครับ สูตรสอง สองในงวดที่แล้วหลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะ อ่ามาดูในสูตรนี้นะครับล่าสุดนะฮะก็เอาผลในงวดที่แล้วก็จะได้นะครับไปที่ในสาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้าเนาะ สาม เจ็ดไม่มาออกตรงนี้เนาะมันไปออกข้างหน้านะครับหาหลักสิบนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักหมื่นคูณเก้านะครับหลักหน่วยคูณด้วยสาม นะครับแปด สามนะฮะก็สามคูณแปดนี่เป็นยี่สิบสี่นะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม นะครับเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด จะบวกกันนะครับสามบวกกันกับเจ็ดเป็นศูนย์นะฮะตรงนี้ก็จะเหลือสี่ ก็เพิ่มแต้มไปนะครับก็จะเป็นห้าเนาะเหมือนงวดที่แล้วเลยสี่กับห้านะครับตัวเดิมในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย นำหลักแสนนะครับหลักพันแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่แปด สาม สามเป็นเก้านะครับสามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองจับบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับหนึ่งเป็นศูนย์เหลือสองนะครับสูตรบอกลดแต้มสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับสำหรับในสูตร สอง สองนะครับหลักสิบเป็นสี่กับห้าหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับ สี่กับหาตัวเก้าหลักหน่วยเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับเนาะทั้งสองสูตรนะฮะจับคู่เนาะ จับคู่ทั้งสองสูตรสูตร สอง หนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ หลักหน่วยไม่ชนกันเนาะอืมชนไม่ชนก็ไม่เกี่ยวนะบางงวดก็ไม่มานะชนกัน สอง หนึ่งนะครับเป็นในที่ในสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะฮะแล้วก็สาม แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ แปดนะครับสลับในสูตรแรกสูตรสอง หนึ่ง สอง หนึ่งก็ต้องมีสอง สองนะฮะสูตรสอง สองนี่ก็จะเป็น ในที่ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะครับแล้วก็ห้า เก้า เนาะ สี่ หก สี่ เก้านี้น่าสนใจนะนำไปลุ้นแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นทั้งสามสูตรนะครับเนาะอ่ะสูตรสอง หนึ่ง สอง สองแล้วก็สูตรนะครับสองตัวอีกสูตรหนึ่งที่เข้าเก้า หนึ่งนะครับก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกแล้วกันนะฮะหรือเรียกไว้ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในชุดสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับหรือจะมาเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรสามตัวเนาะอ่าสูตรสามตัวก็งวดที่แล้วก็ตัดไม่เข้าสักสูตรเลยนะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับในสามสูตรเนาะ อืมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันสูตรสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในสูตรห้า สองนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้เข้าสามตัวนะครับหรือจะเป็นนะฮะในสูตร หนึ่ง เก้า สองนะครับหนึ่ง เก้า สอง ก็สูตรนี้สองงวดสาม หนึ่งสองสามสามงวดแล้วตัดไม่เข้านะครับแต่สามเจ็ดมันไปออก ข้างหน้าเนาะสามเจ็ดสามเนี่ยเออมีรางวัลเลขหน้าไหมเนี่ยนะครับแล้วก็สูตรสามตัวอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในสูตรสองแปดสี่เนี่ย อืม ก็เราติดตามแล้วกันนะครับสลับในสูตรสามตัวในคลิปถัดไปแล้วกันหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ